นิทานก่อนนอนกับ storytoonabc
โคโค่กับแสงน้ำพุ เช้าวันหนึ่ง โคโค่กระรอกน้อยกำลังกระโดดเล่นในโพรง เขาเห็นผืนผ้าใบเก่าพับอยู่ใต้มอส เป็นแผนที่ที่มีรูปน้ำพุและโน้ตดนตรี โคโค่ตาโต อ๋อ น้ำพุแสง เราไปหาเพื่อนๆกันเถอะ โคโค่บินไปตามหาไลลา ปุย และเตเต้ ทั้งสี่นั่งล้อมที่ลำธารโบราณ ดูแผนที่และวางแผนเดินทาง ไลลาโพยเสียงจากมุมสูง ปุยเตรียมของจุกจิก เตเต้ช้าๆ แต่ใจดี เราไปด้วยกันทีละก้าว ทางไปหินเสียง มีสะพานไม้ขาดข้ามร่องลึก โคโค่กับเพื่อนๆ คิดแผน ไลลากระโดดไปเกาะกิ่ง ปุยหากิ่งเล็กๆ เตเต้ยันจุดแข็ง โคโค่ผูกเถาวัลย์เป็นเชือกชั่วคราว ทุกตัวช่วยกันอย่างระมัดระวัง จนข้ามไปได้ ทุกคนเชียร์กันด้วยรอยยิ้ม ต่อมาเจอโคลนลื่น มีเม่นน้อยหรือตุ๊กแกติดอยู่ในโคลน โคโค่ไม่รีบดึงแรงเกินไป เขาเรียกให้เพื่อนเอาแผน เตเต้ยันด้วยหลัง ไลลาดึงเถาวัลย์ บุยผลักเบาๆที่ว่า จนตัวน้อยหลุดออกมา ทุกคนร้องยินดี เม่นน้อยสะอื้น แต่ยิ้มเมื่อรู้ว่าไม่โดดเดี่ยว ในถ้ำเล็กๆ พวกเขาเจอหินเสียง มันเงียบเพราะรู้สึกเหงาและเจ็บใจจากพายุ โคโค่ไม่พยายามบังคับ เพื่อนๆนั่งลงใกล้ๆ ไลลาร้องทำนองอ่อนๆ ปุ๋ยเล่าเรื่องตลก เต้เต้เล่าความอบอุ่น หินค่อยๆอบอุ่นขึ้น แสงในร่องรอยเริ่มกระพริบ และส่งเสียงดนตรีไพเราะ เมื่อหินปล่อยเสียง น้ำพุกลางทุ่งก็ฟื้น แสงลอยเป็นโน้ตในอากาศ สัตว์ในป่ากลับมาหัวเราะและเต้นรำ เด็กๆ หรือชุมชนข้างป่ามาช่วยปลูกต้นกล้าด้วยกัน ทุกคนกอดกัน โคโค่คิดในใจว่า เมื่อเราช่วยกัน บ้านของเราจะกลับมาสวยอีกครั้ง